หกวิธีแก้นิสัยใช้เงินเกินตัว รับรองมีเงินเก็บชัวร์ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะมาพบกับ Mint Money Well นะคะนะพบกับ หก วิธีนะแก้นิสัยใช้เงินเกินตัวนะคะ เชื่อว่าเหล่ามนุษย์เงินเดือนทั้งหลายนะคะนะคงเคยเจอกับปัญหาเงินไม่พอใช้นะสิ้นเดือนหรือว่ามีเงินใช้แบบเดือนชนเดือน ลำบากเหลือเกินนะไม่มีเงินเก็บเลยนะรู้สึกว่าเงินที่ได้มามันไม่น้อยนะแต่พอเลยต้นเดือนมา เงินหายไปไหนหมดนะคะ เรียกว่า เห็นของเซลล์นะไปห้างเห็นของเซลล์ไม่ได้ก็ต้องรีบซื้อนะอันนี้ก็เซลล์อันนั้นก็เซลล์อันนู้นก็เซลล์ ช็อปช็อปช็อปกระจายนะคะมารู้ตัวอีกทีอ้าวเงินในกระเป๋าหายไปไหนหมดนะคะ หากเพื่อนๆกำลังเจอปัญหานี้เป็นไปได้ว่า เพื่อนๆอาจเป็นคนที่ใช้เงินเกินตัวอยู่ก็ได้นะคะ หากว่าเป็นแบบนี้ต่อไปไม่ดีแน่นอนนะเพราะอาจจะต้องไปกู้หนี้ยืมสินแล้วก็เกิดความลำบากในอนาคตมากขึ้นไปอีก คนที่เหนื่อยก็ไม่ใช่ใครแต่เป็นเพื่อนๆเองนะหรือว่าเป็นทุกคนเองนะก่อนที่จะใช้เงินเกินตัวไปมากกว่านี้นะวันนี้เรามาพบกับวิธีเคล็ดลับการแก้นิสัยใช้เงินเกินตัวนะซึ่งมีหกวิธีด้วยกัน มาเริ่มวิธีแรกนะคะ วิธีแรกของการแก้นิสัยใช้เงินเกินตัวข้อที่หนึ่งนะ ปรับเปลี่ยนนิสัยการใช้เงิน พูดอ่ะมันง่ายแต่ว่าทำอ่ะมันยากนะแต่ก็ต้องพยายามนะให้นึกเสมอว่าหากเราไม่ยับยั้งชั่งใจ ที่จะใช้เงินตอนนี้ก็อาจทำให้เราต้องเหนื่อยในอนาคต ในวันข้างหน้าดังนั้นนะก็ควรฝึกจิตใจให้แข็งแกร่งและตระหนักถึงความจำเป็นก่อนที่จะควักเงินกระเป๋าจ่ายเงินให้กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง สอง ใช้เงินสดซื้อของนะคะ บัตรเดบิตไม่เท่าไหร่แต่บัตรเครดิตเครดิตนี่สิคะนะง่ายในการจับจ่ายใช้สอยทำให้เผลอลืมตัวไปว่าใช้เงินมากแค่ไหนแล้วนะจริงอยู่บัตรเครดิตสะดวกตรงที่ไม่ต้องพกเงินสดนะ เยอะๆหนักๆไว้ในกระเป๋าแต่ว่าพกเงินสดนั้นก็ดีตรงที่ว่า รู้ว่าเราใช้เงินไปเท่าไหร่นะแล้วเหลือเงินที่สามารถใช้ได้อีกเท่าไหร่พูดง่ายๆก็คือเราสามารถจัดระเบียบในการใช้เงินได้ง่ายกว่านั่นเองนะคะ นะ วิธีที่สามเลิกใช้ชีวิตฟุ้งเฟ้อหรูหรานะ หากเพื่อนๆเป็นคนที่คุ้นเคยกับการใช้ชีวิตแบบสะดวกสบายนะหรือว่าใช้ชีวิตแบบ slow life นะซื้อของราคาแพงๆนะซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ผิดอะไรถ้าหากเรามีเงินมากนะแต่ในชีวิตนะถ้าหากว่าการใช้ชีวิตแบบนี้มันทำให้เราเสียเงินนะที่มีอยู่น้อยนิดไปโดย นะใช่เหตุนะคะก็ควรเบาลงบ้างนะคะเพราะฉะนั้นนะเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูว่าถ้าหากเราลดค่าใช้จ่ายตรงนี้นะเราจะมีเงินเพิ่มขึ้นอีก นะคะเพิ่มขึ้นนะอาจไม่สะดวกสบายเหมือนเมื่อก่อนแต่มันก็ไม่ทำให้เพื่อนๆลำบากในอนาคตนะคะ วิธีที่สี่นะคะ นะเลือกคบเพื่อนที่ไม่พาไปเสียเงินนะคะการเลือกคบเพื่อนก็มีอิทธิพลต่อการใช้เงินอยู่เหมือนกันนะไม่ใช่เหมือนกันนะมากเลยนะคะยิ่งขาช็อปแล้วด้วยนะก็พากันไปซื้อของช้อปปิ้งสนุกสนานไม่มีใครห้ามใครเผลออีกทีเงินก็หมดแล้วทั้งเพื่อนแล้วก็ทั้งเราด้วยนะคะแต่ที่จริงแล้วข้อนี้ไม่ใช่ทุกคนที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้น้อยคนนักที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ถ้าหากว่าเราเนี่ยมีสติในการใช้เงินสักอย่าง เพื่อนช็อปนะเราก็ห้ามเพื่อนเราช็อปเพื่อนก็ห้ามนะห้ามเรานะผัดกันเตือนสติก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดนะก็คงจะนะเหมือนกับช่วยกันนะคะต่อมาวิธีที่ห้าวางแผนการเงินให้ชัดเจน หากคุณไม่มีความหนักแน่นนะเพื่อนๆไม่มีความหนักแน่นหรือนะไม่มีเป้าหมายทางการเงินนะทั้งแบบระยะสั้นและก็ระยะยาวจะทำให้เพื่อนๆสูญเสียประสิทธิภาพในการจัดลำดับความสำคัญทางการเงินนะ นะว่านะเรื่องใดนะอย่างเช่นเรื่องใดที่สำคัญเรื่องไหนที่สำคัญน้อยเรื่องไหนที่จำเป็นต้องจ่ายเรื่องไหนที่ไม่จำเป็นต้องจ่ายสุดท้ายแล้วก็จะแพ้ต่อกิเลสนั่นเองนะคะแล้วก็ใช้เงินไปจนหมด นะทางที่ดีนะคะเพื่อนๆมาวางแผนการใช้เงินก่อนในแต่ละเดือนว่าใช้จ่ายไปกับอะไรเป็นจำนวนเท่าไหร่เดือนนี้จะเก็บเงินเท่าไหร่หรือวางแผนจะซื้อของสักชิ้นต้องเก็บเงินนานเท่า นานแค่ไหนนะแล้วก็ทำตามเป้าหมายนั้นให้ได้ หาก เพื่อนๆไม่สันทัดเรื่องการวางแผนนะคะก็ลองปรึกษาคนใกล้ตัวที่เก่งเรื่องการบริหารเงินดูนะคะ นะข้อสุดท้ายท้ายที่สุดนะคะตั้งสติก่อนจ่าย เวลาที่คนเรามีเงินเยอะๆอยู่ในครอบครองนะก็ไม่แปลกอะไรที่เราจะนำเงินเนี่ยไปใช้เพื่อตอบสนองความต้องการของตัวเองบ้าง แต่เงินที่ว่าเยอะนั้นมันก็หมดไปได้ใช่ไม่ใช่คะ นะ ถ้าใช้อย่างไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจยังไงก็หมดแน่นอนค่ะเพื่อนๆใช่ไหมคะดังนั้นก่อนที่เพื่อนๆจะควักเงินจ่ายไปกับอะไรสักอย่างอยากให้ตั้งสติให้ดีก่อนว่านะอยากจะได้ของสิ่งนี้จริงๆหรือเปล่านะแล้วมันจำเป็นต้องซื้อในตอนนี้เลยไหมนะหรือว่าลองใช้เวลาในการชั่งใจก่อนหยิบยืมไปยืมใครออกมาจ่ายก็แล้วแต่นะเพราะเงินนั้นก็เหมือนสายน้ำนะจ่ายไปแล้วก็ไม่หวนคืนนะคะ ในช่วงสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะ ก็ไม่เรียกว่าไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ ก็คือตกต่ำย่ำแย่นะ เศรษฐกิจตอนนี้นะคะ ก็ควรเก็บเงินเอาไว้บ้างนะคะ เพราะหากว่าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน หรือว่าจำเป็นต้องใช้เงินขึ้นมา เราก็ยังมีเงินสำรองเอาไว้ใช้จ่ายนะคะ ในอนาคตได้ นะ เพื่อนๆเงินไม่ใช่ทุกอย่าง แต่เงินเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการใช้ชีวิต เพราะฉะนั้นอย่าลืมตั้งสติก่อนควักเงินในกระเป๋าออกมาจ่ายนะคะ จะได้มีเงินเก็บเยอะๆ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆให้มีเงินเก็บเยอะๆไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ ถ้าหากว่าชอบกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ มาพบกันในครั้งหน้านะ อัปเดตข้อมูลดีๆต่อไปนะคะ ขอบคุณที่รับฟังจนจบค่ะ สวัสดีค่ะ